แน่นอนค่ะว่า เราก็เป็นผู้ประกอบการรายเล็กๆค่ะ ที่เริ่มต้นจากศูนย์ ไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยในช่วงแรก แต่ว่า การที่ทีน่าเริ่มต้นทำ TinaDigitalbiz อะค่ะ ทีน่าเริ่มต้นมาจากความเชื่อ แล้วเริ่มต้นมาจากความมั่นใจของตัวเอง เริ่มต้นมาด้วยตัวเองค่ะ ทำการตลาดบนออนไลน์ เพื่อช่วยทำให้ธุรกิจของเราอะเติบโตขึ้น ทำคอนเทนต์เอง เรียนรู้ในการทำ personal brand เอง อัดคลิปเอง ตัดต่อเอง โพสต์เอง ทำเองมาทั้งหมด แล้วธุรกิจเราก็ประสบความสำเร็จค่ะ ทีน่าเลยเห็นว่าจริงๆแล้วอะการตลาดออนไลน์อะมีศักยภาพที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถเพิ่มยอดธุรกิจของตัวเองได้ ก็เลยเกิดมาเป็น TinaDigitalbiz ในวันที่มีตัวเองคนเดียว ทำมาเรื่อยๆ จนเริ่มมีลูกค้าเข้ามา แล้วก็เริ่มขยับขยายที่จะมีทีมงานตามเข้ามา เป็นทีมงานที่น่ารักมาก ทีน่าไม่เคยเชื่อเลยว่า ทีน่าจะมีทีมที่น่ารักแล้ว support ความฝันของกันและกันได้ขนาดนี้ และไม่ใช่เพียงแค่ support ความฝันของ TinaDigitalbiz อย่างเดียว แต่ทีมงานทุกคนนะคะ ยัง support ความฝันของลูกค้าของเราด้วย จากการที่เราทำงานให้ลูกค้ารายแรก จนถึงรายที่2ที่เพิ่มขึ้นมา แน่นอนค่ะ ในระหว่างทางอะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มีลูกค้าที่อยู่ต่อเนื่องกับเรา และมีลูกค้าที่หยุดแล้วก็ไม่ได้ไปต่อ แต่นั่นไม่ได้ลดทอนความเชื่อของ TinaDigitalbiz ไปเลยแม้แต่น้อย ทำให้เราก้าวต่อไปบนความเชื่อนั้น แล้วก็มีลูกค้ารายที่4 รายที่5 รายที่6 ยิ่งทำให้ตอกย้ำอะค่ะ ว่าสิ่งที่เราเชื่อมาทั้งหมดอะมันเป็นความเชื่อที่ไม่ได้เชื่อแบบลมๆแล้งๆอะแล้วการที่ลูกค้ายังอยู่กับเราอะนั่นหมายความว่าเขาเพิ่มพูนอะเขาทำกับเราแล้วเขาเพิ่มพูนเขาอยู่กับเราแล้วเขาเพิ่มพูนเนี่ยมันเลยยิ่งเป็นแรงบันดาลใจอะให้ทีน่าและทีมอะค่ะสร้างสรรค์สิ่งที่แตกต่างแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่องทีน่ามั่นใจค่ะว่าทุกคอนเทนต์ที่เราออกแบบที่เราสร้างสรรค์ทุกๆงานถ่ายทำทุกๆการตัดต่อเป็นสิ่งที่เรา customize แล้วเราดูแล้วว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับลูกค้าของเรามากที่สุด เราพร้อมที่จะลงแรง ลงใจ ลงความรู้ต่างๆทำให้กับลูกค้าของเราเดินไปด้วยกันกับลูกค้าของเราในทุกๆวันนะคะที่ไม่ว่าเราจะได้คุยกับลูกค้าเราจะได้นำเสนอไอเดียใหม่ๆเราจะได้ต่อยอดอะไรให้กับลูกค้ามันเป็นความสุขที่ทีน่าไม่สามารถที่จะอธิบายเป็นคำพูดได้เลยนอกจากมีอยู่อย่างเดียวคือ เราจะทำผลงานของเราให้ลูกค้าดีขึ้นไปอีก ดีในที่นี้เราไม่สามารถจะไปเปรียบเทียบกับใครได้ เพราะในธุรกิจหนึ่งมีองค์ประกอบที่แตกต่างกัน ดี สำหรับธุรกิจ A อาจจะไม่ดีสำหรับธุรกิจ B แล้วเราก็เชื่อค่ะ ว่าสิ่งที่เรารังสรรค์ให้กับลูกค้าเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์สำหรับลูกค้าในแต่ละเจ้า แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราออกมาพูดว่าสิ่งนี้ดีนะคะ แต่เราได้รับการ confirm จากปากของลูกค้าเอง นั่นยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันใช่แล้ว มันดีแล้ว แต่เราไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ เราจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ แต่นี่คือ The Journey เส้นทางการเติบโตของ แบรนด์เล็กๆค่ะ แบรนด์ที่เริ่มต้นมาจากความเชื่อของผู้หญิงคนหนึ่ง เราเป็นแบรนด์เล็กก็จริง แต่เรามีความฝันใหญ่ เราอยากจะทำสิ่งที่ดีๆให้กับผู้ประกอบการ นี่คือเส้นทางของเราค่ะ แล้วหลังจากนี้ค่ะ ใน EP ถัดๆไป ติดตามกันนะคะ ว่าจะมีผู้ประกอบการในธุรกิจไหน เจ้าไหน ที่ออกมาแบ่งปัน ออกมาบอกเล่าเส้นทางของพวกเขา ให้กับผู้ประกอบการหลายๆท่านที่ดูอยู่ในตอนนี้ ที่กำลังอยากจะสานฝันธุรกิจของตัวเอง ผู้ประกอบการที่คุณอาจจะเจอวิกฤตอยู่ คุณจะได้แรงบันดาลใจจากผู้ประกอบการถัดๆไปหลังจากนี้ว่าเขาต่อสู้มายังไง เขามีวิธีคิดยังไงที่เขานำพาธุรกิจของเขาก้าวข้ามอุปสรรค ก้าวข้ามข้อจำกัด ก้าวข้ามวิกฤตต่างๆ ติดตามกันนะคะ ทีน่าเชื่อค่ะ ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านมากๆ รวมไปจนถึงใครก็ตามที่อยากจะเริ่มต้นในการทำธุรกิจ ดูทีน่าไว้ค่ะ ทีน่าก็เริ่มต้นมาจากตัวเอง ถ้าวันนี้คุณมีเพียงแค่ตัวคุณเองกับความเชื่อ ทีน่าว่านั่นมันก็มากเพียงพอแล้ว ที่คุณจะสร้างธุรกิจของคุณน่ะให้เติบโตได้ ทีน่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วทีน่ามั่นใจว่ารายการนี้ The Journey เส้นทางความสำเร็จของ SME ไทย จะเป็นรายการที่เป็นแรงบันดาลใจ และให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการไทยค่ะ เจอกันใน EP ถัดๆไปนะคะ